สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่เบนซ์บนสูงครับผมกันเร็วครับ
เช้านี้ที่ศูนย์โค้ดกันค่ะนะคะ
ครับสวยๆบนสูงครับครับผม
มาทวงคำมั่นสัญญาค่ะพี่เบนซ์
คร
โอั
บ้
ยเนาะ เป็นไงมั่งคะมาอยู่ที่นี่สบายดีไหมคะ
สบายดีครับผมกินอิ่มนอนหลับ
<laughs> คิดอิ่มนอนหลับ
ผัดกะเพราบ้านนี้อร่อย
ผัดกะเพราบ้านนี้อร่อยใช่ไหมคะโอ้ยสาวเยอะไหมพี่เบนซ์สาวเยอะหรือเปล่านะคะ
สาวเยอะแต่พี่เบนทำไม่เป็น
<laughs> โอ้ยนะคะ มาเจอเราช้างงาซุปตาด้วยกันนะคะ พี่เบนติดอันดับกับเขาเลยนะคะ เนี่ยโอ้ช้างงาโหลกันนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มางานวันเกิดน้องโมเมนะคะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมพายเบนซ์คาดเคลื่อนกันสองวันแล้วควาน ตอนนั้นก็เดินมาอยู่แต่ว่าไม่เจอนะคะ ไม่รู้ไปไหนกันช่วงนั้น
วันนั้นไปไหนเนาะ โอ้วันนั้นไปยี่สิบหลัง
อ๋อไปบ้านหนุ่มสุรินทร์นะคะ
ไปหาพี่หนุ่ม ครับ
คาดเคลื่อนกันตลอดนะคะ บุพเพอาละวาด <laughs> เฮ้ยสดชื่น นอนไหมคะเนี่ยมาอยู่ที่นี่แปลกที่หรือเปล่า
อยู่นี่นะ นอนตั้งแต่สามทุ่ม ตื่นประมาณหกโมง
อืม
หกโมงเนี่ยหกโมงเช้าค่อยตื่นตื่นหลังเพื่อนนอนเร็วตื่นหลัง
หกโมงเช้า โอ้นะคะ ขี้เซานะคะ หนุ่มเราสู้ขี้เซาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ นอนตื่นสายช้างเชือกนี้อยู่ไหนก็ตื่นสาย
สงสัยสงสัยดีใจนะคะ เห็นเพื่อนเยอะนะคะละแวกมีแต่เพื่อนเดียวกันเลย มีแต่ พลายทั้งนั้นใช่ไหม
ครับมีแต่พาย
มีแต่ตัวผู้นะคะมีแต่ตัวผู้
มีแต่ตัวผู้
ก็มีพี่เป๊ปซี่นะคะ แล้วก็
เพราะว่าไม่มียุงที่ไหนก็นอนตื่นสาย
พี่เบนซ์ ไม่มียุงเลยใช่ไหม
ยุงมีนิดหน่อย
โอ้ที่บ้านยุงเยอะมากเลยนะคะ
ไม่เหมือนที่นู่นที่นู่นยุงเยอะที่นี่ไม่ค่อยมียุงยี่สิบหลังก็ยุงเยอะ
อืม มีความสุขเลยใช่ไหมพี่เบนซ์อยากมาอยู่นี่เลยใช่ไหม
ไม่กลับแล้วอยู่ที่นี่เลย
<laughs> ไม่กลับแล้วอยู่ที่นี่มวนเด้เนาะมวนแห้งเพิ่นว่า
คนก็สนุกช้างก็กินอิ่มนอนหลับ
<laughs> กินอิ่มนอนหลับโอ้รู้สึกดีขึ้นใช่ไหม
ช้าง
สดชื่น
ช้างได้กินช้างนอนเราก็ดีใจแล้ว
ดีใจเนาะที่นานมากเลยนะคะ ที่ว่า
เพราะว่าอยู่นู่นยุงเยอะน้ำตามันไหลเลย
ได้มาเจอกันอีกทีใช่ไหมควานอ๋อนะคะ ดีใจด้วยค่ะนะคะ มาเจอเพื่อนกันอีก เยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่ว่าอยู่กลุ่ม สวนไทยของสวนไทยแต่ก่อน ก็มีน้องนพเก้าเนาะ
ครับ
พูนซับแล้วก็ <laughs> แป๊บซี่นะคะ
ที่
ใช่นะคะ อยู่ด้วยกัน
แล้วก็ได้ดู
ดีใจนะคะได้มาเจอกันอีกอีก
หลายเชือกอยู่
ครั้งกัน
อยู่สวนไทยก็สามสิบกว่าเชือกแล้ว
หนุ่มรอหน่อยสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็วหนุ่มรอขอเสียงหน่อย
ครับผมวันเร็วบนสูงด้วยครับผมสวยๆบนสูงครับ
โอ
ดัง้ๆสวยๆครับ
ย เดี๋ยวมาดูวินาทีที่เจอกันครั้งแรกจะจำกันได้หรือเปล่านะคะ กับน้องพูนทรัพย์วันนี้ จำได้บ่ควานเขาไก่ได้บ่นี่
เข้าใกล้ได้ครับ
บ่แม่นบ่นึกว่าลืมแล้วซั่น <laughs> บ่ลืมดอกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะแม่ๆนะคะ
ไม่ลืมหรอก
ว่าเจอตุ้ยนุ้ยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ยังจำกันได้บ่นะคะ
มาแล้วมา
เดี๋ยวพาแม่ๆมาดูหนุ่มหล่ออีกเชือกนะคะ ซุปตาพี่เป๊ปซี่นะคะ เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จกัน ตัวดำเมี่ยงเลยนะคะ
เอา พลังนะเชือก เอา มาพูดจับตัวนะ
คุณซับกำลังมาค่ะกำลังเดินมา พี่เป๊ปซี่สวัสดีแม่แม่ก่อนแล้วพี่เป๊ปซี่เสียงหน่อย
สวัสดีสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเสียงหน่อย
ด้วยตามหัวลงด้วย ตามหัวเสียงดัง
โอ้ ยังยังกินกินเต็มปากอยู่
เอา
วันนี้มาพาแม่แม่นะคะมาดู มาดูช้างหล่อกันนะคะทั้งสองเชือกกัน
ตอนจี้ก็บ่ตาเชือกแดงถือว่าทำไมวะ ตาจี้ก็บ่ ตรงนิ่งตรงนิ่งหัวอยู่เพิ่นตอนเลย
เดี๋ยวมาดูวินาทีที่ตุ้ยนุ้ยนะคะมาเจอกับเหล่า
แดง
ไม่ออนใส่ก็ใส่ตัวโหล
เพื่อนๆแต่ก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
ไอ้คือบ่ไหน
คือซ้ำ
ไม่ใช่ไอ้ตรงหัวกูมาครับ ไอ้คือโกนตีเพราะว่าอะไร
วันนี้ก็ ก็จะไปงานวันเกิดเหมือนกันนะคะแต่คนละเชือกกัน
ตรงนี้
เปลี่ยนท่านไหน
ไม่ได้ถามนะคะว่าเป็น
ก็นะ
วันเกิดของเชือกไหนนะคะแต่คนละงานกับน้องพูนทรัพย์เสียดายมากเลยค่ะ
ไอ้ปิกาเซา ก็ว่าซ้ำเองไงตรงเต็งละเอียดซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวเซอร์บิ๊กเอเซอร์บิ๊กเอเซีย
เดี๋ยวไปเอา หกล้อ เราเจียนั่นบ่ ตัวเป็นนอนนั่นเป็นเอออน น่ะอ่ะ อังวน
ตุ้ยนุ้ยเรามาถึงแล้วกันค่ะนะคะมาดูวินาที แรกเฮ้ยเดินมาอย่างเร็วเลยลูกสาว เฮ้ยยิ่งตัวน้อยกว่าเขานะ มาเทียบกับพี่เบนซ์ตัวกระจิตลิด <laughs> สวัสดีพี่เบนซ์หรือยังตุ้ยนุ้ยสวัสดีพี่เบนซ์หน่อยโอ้ยังจำได้นะคะจำได้ค่ะ โอ้ จำได้โอ้ดูดูดู ดูพี่เบนซ์รู้สึกจะนิ่งมากเลย
ไอ้หน้าปุ่มครับว่ะ ไอ้ปุ่มพูดเที่ยง
บ่มพูดเอาไว้ ลดแล้วนะเนี่ย
รถยังไงมันอ้วน
<laughs> อ้วนแท้เหมือนว่าลดแล้วเนี่ยโอ้โหดูยังจำพี่เบนซ์ได้นะคะจำได้นะคะ ดู เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมอ้วน
นายปลมกับไฟจังหมด
ทุกวันค่ะนะคะเติมความหวานทุกวันควาน
สมชื่อนะสมชื่ออ้วนเลย
ชื่ออ้วน
<laughs> สมชื่ออ้วนตุ้ยนุ้ยอุ้ยดูดูล้วงเขาใหญ่เลยพ่ออุ้ยนะคะคิดถึง
เบนนะพี่เบนแบ่งหน่อยพี่เบนอ่ะ
คิดถึงคิดถึง ในมาอยู่ตรงกลางสิจะเลือกใครเลือกถูกหรือเปล่า มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะแต่ไปคนละงานเสียดายมากกันเลยนะคะ
ไปไปงานไหนครับนี่พี่เบนเนี่ย
งานน้องมินนี่ มินมินนี่เป่าพลอย แต่ก่อน
ไปว่าสิบอทีมกันครับ ไปว่าสิบอทีมกันเลย
คือว่าคุณกันโดเกี่ยงมันนอนโทรศัพท์มูตีหน้าก็อากาย
แม่นบอกตัวไทยบอก
เออฮะเบื่อจังหวัดป่ากะ นี่เป็นทิพย์ทะเกนะวะ
จุ๊บอ่ะน้องไก่เอ็มให้จุ๊บอ่ะ
ที่เพื่ออาเจียมสุสลากระดกตัวก็จะ
ดูดูก่อนเขาแต่งตัวหรือเปล่าพอแต่งไหม กี่เชือกแล้วนั่น
เออเอามาเลยน้องไก่เอาผ้ามาเร็ว
อืม
เราตรงนี้เลย
ไอ้ที่เอานอกมาให้
ดูนะคะ ดูพี่หนุ่มพี่เป๊ปซี่นะคะออกงานกันแล้วนะคะ
นั่น จะโบกตะวันดิน อันนี้ โบก
อุ้ยลืมเอามาเลยน้องกาย
นั่น
อืมลืมโบ โบสุดสวยของนาง <laughs> ลืมเครื่อง
ตามกินก็คือได้ออกไปนั่น ไหน
มาดูแต่ละเชือกกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไปงานกัน โอ้ ไปคนละงานนะคะเนี่ย แต่ว่าก็มาเจอกันนะคะ
จ้วง
โดยไม่นัด โดยไม่ได้นัดหมาย ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะ ที่ทำให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ ของเรามีโอกาสได้ออกงานอย่างนี้กันบ้างนะคะ นานมากแล้วนะคะ ที่ไม่ได้มาอยู่รวมกันแบบนี้กันนะคะ วันนี้ เอาวันนี้นาแซมไม่ได้เอาช้างมาด้วยบ่
มันคืนครับวันนี้มันเกิด
ไปไปด้วยไหมเอามาด้วยบ่นี่ ทำมือน้องเล็กไม่ได้มาบ่
ไม่ได้มา มาแซมขี่
โอ้ วันนี้สวมบทขี่ช้างงาตัวนี่เนาะโอ้
ลุยเลิกวงกันเลยลุย
ดูดูตาตุ้ยนุ้ยจะมีความสุขมากเลยนะคะ พอได้มาเจอเหล่าเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อน <laughs> วันนี้ต้องฝากคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ กดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพูนทรัพย์กันเยอะๆด้วยนะคะ กับเราซุปตาวันนี้กัน ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายพี่เป๊ปซี่นะคะ สง่างามมากเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในบรรยากาศของงานกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะนะคะ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องพูนทรัพย์ของเรากันด้วยนะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันด้วยนะคะ ที่ทำให้ตุ้ยนุ้ยของเรานะคะ มีโอกาส เดี๋ยวก่อนจบคลิปวันนี้ ตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะก่อนตุ้ยนุ้ย สวัสดีค่ะก่อนเร็วดูพอ <laughs> พอจะตกหรือเปล่าพ่อ เดี๋ยว โอ้แม่แม่จ๋า ร้อนเหลือเกินนะคะแม่แม่จ๋าดู action นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานกันอีกทีนะคะ พี่เบนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะพี่เบนั
คร บ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ลาคลิปไปก่อนนะคะแม่แม่ค่ะนะคะ
มีงานมีการก็เรียกใช้พี่เบนได้นะครับ
<laughs> มีงานมีการเลือกใช้พี่เบนเอาตุ้ยนุ้ยไปด้วยน้ำเด้วันนี้
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะนะคะ กับบรรยากาศของงานวันเกิดน้องโมมีกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแม่ๆค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ